สวัสดีครับ อากาศ บ่อสร้างนะครับ สันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่นะครับผม ครับ ทุกวันอาทิตย์นะครับ ตอนเย็นๆ นะครับ เจอกันที่นี่นะครับผม ตรงสี่แยกบ่อสร้างนะครับผม มีพ่อค้าแม่ค้ามากมายนะครับ น้ำมะพร้าว นะครับ พวกยำ ยำอะไรก็มีนะครับ ครับ ยำผลไม้ <laughs> กาดว่าวันอาทิตย์นะครับ ปะกันวันอาทิตย์เนาะ <laughs> มียำ โอ้ ยำหลากหลายสะปะ วันอาทิตย์ มาเจอกันที่บ่อสร้างนะครับ บ่อสร้าง นะครับ ครับ ก็มีนะครับ ปากตางเข้าก็เป็นไส้กรอกนะครับเนาะ
เอาเปรี้ยวสอง
บ่อสร้างนะครับ สันกำแพง เน้อ ปะกันนี่นะครับ เป็นนะครับ ไข่ทรงเครื่อง อะหยังก็มีนะครับ ขนม ขนมโตเกียวครับ เจ้าเดิม เจ้าเก่าเจ้าเดิมครับ ขนมโตเกียวนะครับ ไข่ทรงเครื่องนะครับ 25 บาทนะครับ โตเกียว 10 บาท <laughs> กันเองกันเองนะครับ ก็มีนะครับ เป็น ทอดนะครับ ของทอดนะครับ ขนม ต่างๆ ลูกชิ้นย่างนะครับ ปลาหมึกย่างนะครับ บ่อสร้างนะครับ ครับ ปะกันวันอาทิตย์ นี่ วันอาทิตย์นะครับ ทาโกยากินะครับ เจ้าเดิมนะครับผมเนาะ มาปะกันบ่อสร้างเด้อ เจ้าเดิม เจ้าเดิม นี่ เหมาะๆ ไข่เข้าครับ บ่อสร้างเด้อ เจ้าเดิม เจ้าเดิมนะครับ มาปะกันนี้นะครับ โอ้ นี่ของกินนะครับ เยอะแยะมากมาย บ่อสร้างเนี่ย บ่อสร้าง กาดบ่อสร้างวันอาทิตย์ครับผม นะครับ กาดบ่อสร้างนะครับ เป็นเกี๊ยวโบนะครับ ไข่ข้นกะเพราอะไรก็มีนะครับ ครับ กาดนัดนะครับ บ่อสร้างเน้อ ปะกันวันอาทิตย์ครับ พี่น้องนะครับ ปลาเผาครับ ตัวใหญ่ๆ ครับ ราคากันเอง ถูกๆ ครับผม ผักพวกนั้นก็มีนะครับ นะครับ ตัวบ่เล่นบ่เล่นนะครับ ดู สดๆ นะครับ มะนาว ถาดใหญ่ๆ ถูกๆ นะครับ หมวกกันน็อกอะไรอย่างก็มี ใส่นะครับ ป้องกันภัย กับข้าวนะครับ กับข้าวถุงนะครับ เจ้าเดิมนะครับ โอ้ มีหลากหลายหลายอย่างครับ เป็นนะครับ กับข้าวนะครับ ใส่ถุง ใส่ถุงนะครับ ตลาดนัดบ่อสร้างนะครับ มีซึ่งผลไม้นะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ หลากหลายนะครับ ไส้อั่วน่ากิน น่ากินครับ ตลาดนัดบ่อสร้างครับ ปะกั๋นวันติ๊ดเน่อ ทุเรียนกะเป๋นแพ็คนะครับ ราคานะครับ ลด ถูกๆ ครับ ของกิ๋นมากมายนะครับผม อันนี้ก็เป๋นเฟรนช์ฟรายนะครับ เฟรนช์ฟรายครับ ปลาทู ปลาแดดเดียวนะครับ ของคุณยายท่านนะครับ วันอาทิตย์นะครับ ปะกั๋นบ่อสร้างเนาะ ปลาทอด ปลาหยังก็มีนะครับ ตลาดนัดบ่อสร้าง ข้าวโพด ข้าวสาลีบ้านเฮา อันนี้ก็ขนมครกนะครับ เจ้าเดิม โอ้ มีหลากหลายหลายแบบนะครับผม ปะกั๋น ตลาดนัดบ่อสร้างเด้อ วันอาทิตย์นะครับ <laughs> แมงทอดก็มีครับ เยอะแยะนะครับ กาดนัดบ่อสร้างบ้านเฮาครับ น้ำจิ้มสามรสนะครับ ลูกชิ้นนะครับ นะครับ ขนม จะมาเจอกันที่กาดนัดนะครับ บ่อสร้างเน่อ ขนมโดนัทเค้กเนี่ยก็มีนะครับ เจ้าเดิม อร่อย อร่อยนะครับ ราคากั๋นเอง <laughs> อันนี้ก็เป๋นพวกน้ำปั่นนะครับ อะโวคาโดนะครับ แตงโมปั่น หรือบ่าเต้าปั่นนะครับ ครับ เนี่ย 20 บาท ราคากั๋นเอง
20 บาท ราคากันเองค่ะ ราคาตลาดนัด
ครับ <laughs> เครปก็มีนะครับ เจ้าเดิมนะครับ มาลงที่เดิม กาดนัดบ่อสร้างนะครับ วันอาทิตย์นะครับ เพศนึ่งนะครับ นึ่งก็มีบ้านเฮานะครับ โอ้ น่ากิ๋นมากๆ เลย มีน้ำจิ้มนะครับ น่องลายนะครับ น้ำพริกข่าบ้านเฮาเน่อ โอ้ วันติ๊ดนะครับ มาปะกั๋นนี่ อันนี้ก็เป๋นไส้อั่วนะครับ ครับ ไส้อั่วบ้านเฮา โอ้ น่ากิ๋น น่ากิ๋นว่ะ บ้านเฮา ปะกั๋นนะครับ กาดนัดบ่อสร้างนะครับ วันติ๊ดนะ มาปะกั๋นนี่เน่อ
ได้ค่ะ
ผักนึ่งนะครับ น้ำพริก โอ้ หลายอย่างเลยครับ บ้านเฮา โอ้ ในค่ำๆ นะครับ กาดนะครับ บ่อสร้างนะครับ บ่อสร้าง ครับ อันนี้ก็ 5 บาททุกอย่างนะครับ ยืนหนึ่งเต้าหู้ทอดนะครับผม เจ้าเดิม เจ้าเดิม ลงที่เดิมนะครับ บ่อสร้างนะครับ สันกำแพงครับ
มันบ่าเกม ปลาบ่าแปบ อย่างนี้มันปลาขาว
ปลาแห้งเนี่ยก็มีครับผม เนี่ย เจ้าเดิมครับ ขายหลายที่นะครับ ผลไม้นะครับ โอ้ ครับ เป็นผักเป็นหยังก็มีครับ ผักไม้ใส่เกลือบ้านเฮาเนาะนะครับ แพ็คเป็นถุงเป็นถุงเนาะ เนี่ย โอ้ แล้วก็หนึ่งจังว่าขนมฝักบัวโบราณนะครับ โอ้ หากินยากนะเนี่ย โบราณเนี่ยนะ ปะกันที่นะครับ กาดนัดบ่อสร้างนะครับ เนี่ย มีเจ้าเดียวนะครับ โบราณโบราณ หากินยาก เนี่ย ไข่ปาล์มนะครับ ปะกันที่นะครับ กาดนัดบ่อสร้าง บ่อสร้างนะครับ วันติ๊ด วันติ๊ด วันติ๊ดปะกันนี่ครับ เนี่ย เขาเรียกว่าไข่ปาล์ม ไข่ปาล์มนะครับ บ้านเฮาเนอะ โอ้ น่ากินขนาดนั้น โอ้ สุดยอด สุดยอด ครับ มาปะกันเนอะ กาดบ่อสร้าง กาดนัดบ่อสร้างวันติ๊ด นะ โอ้ย ครกไข่นะ 20 บาท 20 บาทนะ 20 บาท 20 บาท <laughs> เอาละ ลงช่องยูทูบไปเนอะ <laughs> อันนี้ก็เป็นส้มตำอุบลนะครับ เจ้าเดิม ครับ เจ้าเดิม ปะกันที่บ่อสร้างนะครับ บ่อสร้างทุกวันติ๊ดครับผม นี่ก็เป็นประเภทยำนะครับ ครับ กาดนัดนะครับ บ่อสร้างนะครับ
แซลมอนกุ้งสด
พวกแซลมอนอะไรกุ้งสดอะไรต่างๆ ก็มีนะครับ กาดนัดบ่อสร้างนะครับ ปะกันวันติ๊ด พวกทอดก็มี ลูกชิ้นทองสุกนะครับ เจ้าเดิมนะครับ ปะกันตี้กาดนัดบ่อสร้างเนอะ วันติ๊ดนะครับ อันนี้ก็วาฟเฟิลนะครับ วาฟเฟิลอร่อยอร่อย เจ้าเดิมครับ บาร์บีคิวนะครับ 5 บาทเท่านั้นนะครับ
เอาเลยจ้า วันนี้มีสามเตาเลยครับ
5 บาท 5 บาท ราคากันเองนะครับผม กาดนัดบ่อสร้างนะครับผม วันติ๊ดเนอะ ปะกัน นี่ โอ้ เป็นนะครับ อันนี้ก็ประเภทย่างนะครับผม ย่าง
ไส้กบอัวครับ
โอ้ อร่อย อร่อยครับ เจ้าเดิม เจ้าเดิม ก็เป็นผักไม้ใส่เครือนะครับมะนาวจาน10 บาทดู ลูกแก่นมาเล่นมาเล่นเนาะ10 บาทหมดเลยนะครับกาดนัดบ่อสร้างบ้านเฮาเนอปากันมาติด นะครับวันติดวันติด อันนี้จะเป็นของทอดนะครับ นะครับ โอ้แก้วมังกรหลากหลายนะครับ กาดนัดนะครับ
20เลยค่ะกำลังตัดมาใหม่ๆเลย
โอ้โล20 บาทโล20 บาทโล20 บาทบ่ได้บ่ได้นะ นะครับ กาดนัด บ่อสร้างเนอมาเลยวันอาทิตย์ครับผม มากมายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้าวหมกไก่นะครับ เป็นไก่ทอดเป็นข้าวหมกไก่อร่อยอร่อย นะครับ โอ้อย่างขนมนะครับเค้กโอ้ชิ้นละ15 บาท อร่อยอร่อย น่ากินมากเลยครับ อันนี้ก็น้ำปั่น น้ำปั่นนะครับแตงโมนะครับ น่ากินมากน่ากิน ครับ
ผมประกาศทุกตลาดเพราะว่า